สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับ ที่ได้รับการยกย่องเป็นพิเศษเลยในเรื่องโชคลาภท่านคือพระสีวลีนะครับ เถระที่เรียกว่าเป็นเลิศด้านผู้มีลาภมากจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ จากข้อมูลในเอกสาร นิทานธรรม พระสีวลีลาภมาก ซึ่งเขาก็รวบรวมมาจากทั้งพระไตรปิฎกอรรถกถา แล้วก็มีบทวิเคราะห์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้เข้าใจที่มาที่ไปกัน
ๆ ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจชีวิตท่านเลย ตั้งแต่ อดีตชาติที่เรียกว่าบุพกรรม แล้วก็การบรรลุธรรมในชาติสุดท้าย จนมาถึงว่าทำไมท่านถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ในบ้านเรา โดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรมนี้น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เรื่องพระสีวลีนี่คือมีความน่าสนใจตรงที่ว่าปาฏิหาริย์เรื่องโชคลาภเนี่ยนะคะ บางทีมันดูเหมือนจะขัดขัดกับการกระทำบางอย่างในอดีตชาติของท่าน ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า กฎแห่งกรรมนี่มันซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ที่อดีตชาติหรือบุพกรรมที่ว่าเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ ให้ท่านมีคุณสมบัติพิเศษอันนี้นะครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญนี้มาจากสีวลีเถราประธานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ของหลักกรรมแล้วก็วิบาก ที่ว่าการกระทำในอดีตเนี่ยมันส่งผลต่อปัจจุบันเสมอ ชีวิตพระสีวลีนี่เป็นกรณีศึกษาที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือ ปณิธานครั้งแรกโน่นเลยครับ แสนกัปก่อนนู้น สมัยพระพุทธมุตตรพุทธเจ้า ตอนนั้นท่านเกิดเป็นกษัตริย์ แล้วก็ได้ฟังพระพุทธองค์ทรงยกย่องพระสาวกรูปหนึ่งว่าเป็นเลิศด้านมีลาภมาก ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
อืม ค่ะ ท่านก็เลยตัดสินใจถวายมหาทานเลยนะคะ แด่พระพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์7 วันเต็มๆ แล้วก็ตั้งปณิธานหรือซาดิฉานะนะคะ คือตั้งใจแน่วแน่เลยว่า ขอเป็นผู้เลิศทางมีลาภมาก ในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์หน้า
ครับผม ซึ่งพระปทุมุตตรพุทธเจ้าก็ทรงพยากรณ์ไว้เลยว่า จะสำเร็จแล้วก็จะได้ชื่อว่าสีวลี ในสมัยพระโคตมพุทธเจ้าของเรานี่เอง โอ้โห นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างเหตุปัจจัยที่เฉพาะเจาะจงมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แรกเอาไว้เลย แสดงให้เห็นว่าตำแหน่งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เกิดจากความตั้งใจที่แรงกล้ามากๆ แล้วก็มหากุศลที่ทำต่อเนื่องมาค่ะ
ครับ แล้วต่อมาอีกในสมัยพระวิปัสสีพุทธเจ้าเมื่อ 91 กัปก่อน ตอนนั้นท่านเกิดเป็นคนธรรมดาอยู่ใกล้ๆกรุงพันธุมดี ช่วงนั้นเขากำลังมีการแข่งกันทำทานใหญ่เลย ระหว่างพระราชากับประชาชนนะครับ
อ่าใช่ค่ะ แล้วปรากฏว่าฝ่ายประชาชนเนี่ยเขาขาดนมส้มสดกับน้ำผึ้งที่จะไปถวายพอดี แล้วบังเอิญว่าท่านเนี่ยกำลังจะเอานมส้มกับน้ำผึ้งสองอย่างนี้ไปขายพอดีเลยค่ะ มีคนมาเสนอซื้อให้ราคาตั้ง 1,000 กหาปณะแน่
โห เยอะมากนะครับนั่น แต่ท่านกลับปฏิเสธเงินก้อนนั้นไป แล้วเลือกที่จะนำนมส้มผสมน้ำผึ้งเนี่ยไปถวายพระวิปัสสีพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ด้วยตัวเอง แสดงว่าท่านเห็นคุณค่าทางธรรมสูงกว่าทรัพย์สินมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้คือการกระทำหรือกรรมที่มันสอดคล้องกับเจตนาแล้วก็ปณิธานเดิมของท่านเลย เป็นการเลือกอานิสงส์แทนที่จะเอาผลประโยชน์เฉพาะหน้า เป็นการสร้างกรรมด้านความอุดมสมบูรณ์โดยตรงเลยค่ะ แล้วสัญลักษณ์ของนมส้ม น้ำผึ้ง มันก็เสริมเรื่องความบริสุทธิ์ความหวานชื่นด้วยนะคะ
ครับผม แต่ว่า กรรมมันก็ไม่ได้มีแต่ด้านดีอย่างเดียวใช่ไหมครับ ในอดีตชาติหนึ่งเนี่ยท่านเคยเกิดเป็นพระราชา แล้วก็ทำสงคราม แล้วดันไปสั่งล้อมเมืองศัตรูไว้ตั้ง 7 วัน ตามคำแนะนำของอำมาตย์ห้ามคนเข้าออกเลยทำชาวเมืองเดือดร้อนกันมาก
อืม ค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่ากรรมต่างชนิดกันเนี่ยมันให้ผลต่างกัน แล้วก็อาจจะให้ผลพร้อมๆกันได้ด้วย อกุศลกรรมหรืออกุศลคัมมะจากการล้อมเมืองครั้งนั้นนะคะ เป็นเหตุโดยตรงเลยที่ทำให้ท่านต้องอยู่ในครรภ์มารดานาน แล้วก็เจ็บปวดมากในชาติสุดท้าย
ผลมันตรงกันเป๊ะเลยเหรอครับ ล้อมเมือง 7 วัน
ค่ะ ก็ส่งผลให้ต้องอยู่ในครรภ์ถึง 7 ปีกับอีก 7 วัน
โห มันแม่นยำละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ตามคัมภีร์ท่านว่าไว้อย่างนั้นเลยค่ะ เป็นวิบากที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผลบุญจากการที่ท่านเคยถวายทานครั้งใหญ่ ๆ มา มันก็ยังส่งผลอยู่ทำให้ท่านไม่ขาดแคลนปัจจัย ถึงแม้จะอยู่ในสภาวะที่ลำบากมากๆก็ตาม มันก็เลยแสดงให้เห็นสูตรของท่านเลยค่ะ คือปณิธานบวกกับกรรมดี ก็เท่ากับผลลัพธ์พิเศษเฉพาะตัวแบบนี้
เข้าใจแล้วครับ กรรมจากอดีตชาติเหล่านี้ทั้งบุญทั้งบาป มันก็มาปรากฏผลพร้อม ๆ กันเลยในชาติสุดท้ายของท่าน เริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในชาติสุดท้ายเนี่ยท่านประสูติเป็นพระโอรสของพระนางสุปวาสาเจ้าหญิงโกลียวงศ์นะคะ แต่ว่าผลกรรมจากการล้อมเมืองนั่นแหละค่ะทำให้ต้องอยู่ในครรภ์นานมากถึง 7 ปีกับอีก 7 วัน พระมารดานี่ทนทุกข์ทรมานมาก โดยเฉพาะ 7 วันสุดท้ายก่อนประสูตินี่หนักเลยค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตั้งแต่ท่านปฏิสนธิปุ๊บ ก็มีลาภสักการะหลั่งไหลมาให้พระมารดาไม่ขาดสายเลย โอ้โห นี่แสดงให้เห็นชัดเลยนะครับว่า กรรมดีกับกรรมชั่วมันส่งผลซ้อนๆกันได้ในเวลาเดียวกันจริง
ถูกต้องเลยค่ะ อกุศลกรรมก็ทำให้เกิดทุกข์ทางกาย คือการอยู่ในครรภ์นาน การถูกจองจำ แต่กุศลกรรมมันก็ยังส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุได้อยู่ แล้วตอนที่พระนางเจ็บปวดมากๆ ใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานพรให้ปลอดภัย การประสูติก็เลยง่ายดายทันทีเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปลบล้างกรรมนะคะ แต่เหมือนช่วยให้กรรมมันคลี่คลายลงเมื่อถึงเวลาอันควรนะคะ
พอประสูติออกมาก็ได้พระนามว่าสีวลี ที่แปลว่าผู้ทำให้เยือกเย็นดับความร้อนใจ และท่านก็มีส่วนร่วมทำบุญต่อทันทีเลย ตอนที่ราชวงศ์เขาถวายภัตตาหารฉลองกัน7 วัน ท่านก็ไปช่วยถือเครื่องกรองน้ำถวายพระสงฆ์จนเกิดศรัทธาแล้วก็ขอบวชเลย
ค่ะ การที่ท่านมีส่วนร่วมในกุศลทันทีหลังคลอดเนี่ย มันแสดงถึงอุปนิสัยที่บ่มเพาะมานานมากๆ แล้วการที่ท่านไปบำรุงพระสงฆ์มันก็ยิ่งไปเสริมกรรมด้านการให้และการรับทานของท่านให้เด่นชัดขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ แล้วก็มาถึงจุดที่ผมว่าน่าทึ่งมากๆเลย คือตอนบรรลุธรรมท่านบวชกับพระสารีบุตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วขณะที่พระอุปัชฌาย์กำลังจรดมีดโกนลงจะปรงผมปอยแรกให้เนี่ย ท่านก็พิจารณากรรมฐานเกี่ยวกับร่างกายไปด้วย แค่นั้นแหละค่ะ บรรลุโสดาบันเลย
หา จริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วพอปรงผมปอยที่สองก็บรรลุสกทาคามี ปอยที่สามก็บรรลุอนาคามี พอปรงผมเสร็จเท่านั้นแหละค่ะ บรรลุพระอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ทันทีเลย
โห บรรลุธรรม4ขั้นรวดเดียวตอนปลงผมนี่นะครับ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
อันนี้เป็นการยืนยันบารมีหรือพารามีนะคะ คุณงามความดีที่ท่านสั่งสมมาจนมันแก่กล้ามากๆแล้ว คือจิตที่บริสุทธิ์มากๆจากผลบุญเนี่ย มันต้องการแค่สิ่งกระตุ้นนิดเดียวจริง ๆ ค่ะ แค่พิจารณาความไม่เที่ยง ไม่สวยงามของเส้นผม ก็สามารถตัดกิเลสได้หมดสิ้นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
มันแสดงให้เห็นว่าบุญหรือพุญญะเนี่ยไม่ใช่แค่ให้ผลทางโลกอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นฐานสำคัญที่ชำระจิตให้พร้อมรับปัญญาหรือปัญญา แล้วก็สัจธรรมได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุอีก 500 รูปนะคะ จะเสด็จไปเยี่ยมพระเรวตเถระ ซึ่งท่านอยู่ที่ป่าไม้ตะเคียนนุ่งเลยค่ะ ไกลมาก ระยะทางตั้ง 30 โยชน์แล้วต้องผ่านที่กันดารแห้งแล้งไม่มีผู้คนเลย ก็บิณฑบาตไม่ได้ พระภิกษุก็กังวลกันสิคะ
ครับผม แต่พระพุทธองค์ก็รับสั่งให้พระสีวลีร่วมเดินทางไปด้วย แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล แล้วก็เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นจริง
ใช่ค่ะ ตลอดการเดินทางเลยนะคะ พวกเทวดาที่เคารพศรัทธาในองค์พระสีวลีอะค่ะ ก็พากันมาเนรมิตเลย ทั้งวิหารที่พักแล้วก็ภัตตาหารอย่างดีถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็พระสงฆ์ทั้ง 500 รูปตลอดเส้นทางเลยค่ะ
ๆ โอ้โห
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะการมีอยู่ของพระสีวลีแค่รูปเดียวนะคะ บุญของท่านนี่แผ่ไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอรหันต์รูปอื่น ๆ ด้วย
นี่คือเครื่องพิสูจน์อานุภาพบุญของท่านแบบชัดเจนที่สุดเลยนะครับ แสดงว่าโชคลาภของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้ว แต่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมได้จริง
ใช่ค่ะ แสดงว่าบุญบารมีของท่านมีอานุภาพแผ่ขยายได้ทำให้ท่านกลายเป็นบุคคลสำคัญมากๆสำหรับการเผยแผ่ธรรมในที่ที่มันลำบากนะคะ มีประเด็นที่น่าคิดนะคะ คือขนาดพระพุทธเจ้าเองกับพระอรหันต์อีก 500 รูป ก็ยังต้องเรียกว่าอาศัยบุญของพระสีวลีในเรื่องปัจจัย 4 ตอนนั้น
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าท่านเก่งกว่านะคะ แต่หมายถึงกรรมของท่านมันเฉพาะเจาะจงแล้วก็เข้มข้นในด้านนี้มากๆ เทวดาเข้ามาถวายเพราะพระสีวลีนะคะ
ครับผม เข้าใจครับ จากเหตุการณ์นี้เอง แล้วก็ลาภสักการะต่างๆ ที่ท่านได้รับอย่างสม่ำเสมอไม่เคยขาดนี่แหละครับ ที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงประกาศยกย่องท่านอย่างเป็นทางการ
ถูกต้องค่ะ พระองค์ทรงประกาศให้ท่านเป็นเอตทัคคะ หรืออิทัทกะนะคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายในทางผู้มีลาภมาก หรือแอกนามลาพีนัมเป็นการรับรองความเลิศที่ไม่มีใครเทียบได้เลย ซึ่งก็เป็นผลสมบูรณ์จากปณิธานที่ท่านตั้งไว้ในอดีตนั่นเองค่ะ
ตำแหน่งนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันเลยนะครับว่า โชคของท่านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพลังอำนาจที่ใช้งานได้จริง เพื่อสนับสนุนกิจการของพระศาสนาเลย
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ เหมือนเป็นทรัพยากรเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญของคณะสงฆ์ในยุคนั้นเลยนะคะ
เอาละครับ ทีนี้จากเรื่องราวในพระไตรปิฎกที่เราคุยกันมานี้เอง ที่ทำให้พระสีวลีได้กลายมาเป็นพระอรหันต์องค์สำคัญในความเชื่อของคนไทย โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภความมั่งคั่ง
ใช่ค่ะ ในเมืองไทยเราเนี่ยท่านได้รับการเคารพบูชากันมาก ในฐานะผู้อุปถัมภ์ด้านโชคลาภความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองต่างๆ มีความเชื่อกันว่าถ้าบูชารูปเคารพท่าน หรือมีท่านไว้ติดตัวเนี่ยจะทำให้ค้าขายดี ไม่ขัดสนเงินทอง อาหารการกินชีวิตอุดมสมบูรณ์ ก็คือขยายความมาจากเรื่องราวในพุทธประวัติโดยตรงเลยค่ะ ตอนที่ท่านเดินทางแล้วเทวดามาถวายภัตตาหารนั่นแหละค่ะ
ครับ แล้วรูปเคารพของท่านที่นิยมสร้างกันมีลักษณะเด่นๆยังไงบ้างครับ
ที่นิยมกันมากๆ ก็จะมีอยู่สองปางหลักๆนะคะ คือปางธุดงค์จะเป็นท่ายืนหรือท่าเดิน ถือไม้เท้า มีบาตรมีกลด อันนี้ก็จะสื่อถึงการเดินทางไปไหนมาไหนก็มีลาภตลอดไม่ติดขัดนะคะ
อ๋อครับ
กับอีกปางคือปางจกบาตรหรือบางทีก็เรียกปางอุ้มบาตรจะเป็นท่านนั่งขัดสมาธิ แล้วมือข้างหนึ่งก็จะล้วงอยู่ในบาตรอันนี้ก็จะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์แบบไม่หมดสิ้น ตักเท่าไหร่ก็ไม่พร่องค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วท่านก็มักจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มพระอรหันต์แห่งโชคลาภ3องค์ ร่วมกับพระสังกัจจายที่เด่นเรื่องเมตตาปัญญา กับพระอุปคุตที่เด่นเรื่องปกป้องคุ้มภัยนะคะ
ครับผม และมีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ท่านไปเชื่อมโยงกับนางกวักเทพีค้าขายของไทยเราได้ยังไงครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นตำนานพื้นบ้านนะคะที่เล่าต่อๆกันมา เชื่อมโยงพระสีวลีกับที่มาของนางกวัก เขาเล่าถึงผู้หญิงชื่อสุภาวดี เป็นลูกสาวพ่อค้า ซึ่งตอนแรกครอบครัวค้าขายฝืดเคืองมาก จนกระทั่งนางได้ไปฟังธรรมจากพระมหากัสสปะ แล้วก็โดยเฉพาะจากพระสีวลี แล้วเกิดศรัทธามากๆ
ครับ
พระสีวลีท่านก็เลยประสาทพรให้ค้าขายสำเร็จรุ่งเรืองแบบไม่สิ้นสุด ครอบครัวก็เลยกลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลยค่ะ สุภาวดีคนนี้นี่แหละค่ะ ที่เชื่อกันว่าเป็นที่มาของนางกวัก
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นการเชื่อมโยงพระอรหันต์ในคัมภีร์ เข้ากับความเชื่อของชาวบ้านได้อย่างน่าสนใจมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเพณีใหญ่ คือพุทธศาสนากระแสหลัก กับประเพณีเล็ก คือความเชื่อพื้นบ้านนะคะ แล้วที่สำคัญคือวัตถุมงคลนางกวักส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขามักจะจารึกหัวใจพระสีวลี คือคาถานชาลีติเอาไว้ด้วย
อ๋อ ครับผม
เป็นการโยงพลังอำนาจของนางกวักกลับไปที่พระสีวลีอีกทีหนึ่ง เรื่องราวของท่านที่เน้นความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุเนี่ย มันตอบโจทย์ความกังวลเรื่องปากท้อง เรื่องทำมาหากินของคนทั่วไปได้ดีมากๆค่ะ
ครับ แล้วถ้าอยากจะบูชาท่านเนี่ยครับ มีวิธีปฏิบัติหรือเครื่องสักการะอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ใช้เครื่องสักการะทั่วไปได้เลยค่ะ ดอกไม้สด โดยเฉพาะดอกมะลิ หรือดอกไม้หอมๆสีขาว ธูป3ดอก เทียน1เล่ม น้ำสะอาด แต่ถ้าจะถวายเป็นพิเศษในวันพฤหัสเนี่ย ก็จะนิยมถวายน้ำผึ้ง ผลไม้สด หรือบางทีก็เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ
ครับ แล้วบทสวดล่ะครับ
บทสวดก็มีหลายบทนะคะ ทั้งคาถาบูชาหลักอย่างบทสีวลีจะมหาเถโร อันนี้ก็สวด 3 จบ 5 จบ หรือ 9 จบก็ได้ แล้วก็มีคาถาพิเศษที่สวดตามกำลังวันเกิดด้วยค่ะ
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ค่ะ แล้วก็มีหัวใจคาถาสำคัญที่เมื่อกี้พูดถึงคือณชาลีติ อันนี้เอาไว้ภาวนาสั้นๆ ได้ตลอดวัน โดยเฉพาะตอนค้าขายหรือต้องการโชคลาภนะคะ
แต่ก็มีประเด็นน่าคิดนะครับ การที่เราบูชาพระอรหันต์ซึ่งท่านสละโลกไปหมดแล้ว แต่เรากลับไปขอพรทางโลก ขอความร่ำรวยจากท่าน มันดูย้อนแย้งกันไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าครุ่นคิดจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมองว่ามันขัดแย้งกันเสมอไปนะคะ คือในมุมของศาสนาพื้นบ้านนะคะ เขามักจะใช้บารมีของผู้รู้แจ้งเนี่ย เป็นที่พึ่งทางใจเพื่อบรรเทาทุกข์ทางโลก อย่างเช่นความยากจน ซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายที่เข้าใจได้นะคะสำหรับคนทั่วไปที่ยังต้องทำมาหากินอยู่ ถึงแม้จะเป็นเป้าหมายแค่เบื้องต้นก็ตาม
ครับผม เข้าใจได้ครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า เรื่องราวทั้งหมดของพระสีวลีเนี่ย ให้ข้อคิดสำคัญอะไรกับเราได้บ้างครับ
ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ท่านเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของกฎแห่งกรรมที่มันแสดงผลได้ตรงไปตรงมาแล้วก็แม่นยำมากๆ โชคลาภต่างๆของท่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นผลโดยตรงจากการสร้างเหตุ คือการทำทานบารมีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานค่ะ
ครับผม และข้อที่ 2 ก็คือ เป็นการตอกย้ำเลยว่า ทานบารมีหรือดาน่าเนี่ยเป็นบ่อเกิดของความมั่งคั่งได้จริง ๆ การให้ทานอย่างยิ่งใหญ่ และทำอย่างถูกวิธี ถูกเนื้อความมันนำมาซึ่งการได้รับอย่างยิ่งใหญ่กลับคืนมา
ค่ะ และประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการแยกแยะระหว่างความมั่งคั่งทางโลก กับความมั่งคั่งทางธรรม คือความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุทั้งหลายที่ท่านได้รับเนี่ย มันเป็นแค่ผลพลอยได้เท่านั้นเองค่ะ ความมั่งคั่งที่แท้จริงของท่าน คือความเป็นพระอรหันต์คือการหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง
แม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่อาจจะบูชาท่านเพื่อขอพรทางวัตถุ แต่ว่าแก่นแท้จริง ๆ ของเรื่องราวกลับลึกซึ้งกว่านั้นมาก
ใช่ค่ะ นิทานธรรมที่ลึกซึ้งจริง ๆ กำลังสอนเราว่าผลประโยชน์ทางโลกเหล่านั้น มันแทบจะไร้ความหมายเลยนะคะ ถ้าหากปราศจากเป้าหมายสูงสุด คือการไม่ยึดติดและการหลุดพ้น ความสมบูรณ์แบบจริง ๆ ของท่าน คือการที่ท่านอยู่ท่ามกลางลาภสักการะมากมาย แต่จิตใจของท่านกลับไม่หวั่นไหวไม่ยึดติดเป็นอิสระโดยสิ้นเชิง นี่คือความหมายที่แท้จริงของพระอรหันต์แห่งความบริบูรณ์นะคะ
ครับผม เพราะฉะนั้นข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อ ก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ คือถ้าการให้ทานอย่างยิ่งใหญ่ของพระสีวลี มันนำมาซึ่งการได้รับอย่างยิ่งใหญ่ แล้วการที่เราลองมาเริ่มฝึกฝน การให้ในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆก็ตาม เช่น การมีน้ำใจ การช่วยเหลือคนอื่นตามกำลังที่เรามี มันจะสามารถค่อยๆ เปลี่ยนแปลงประสบการณ์เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราไปได้อย่างไรบ้าง ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะรวมถึงความรู้สึกพอใจ ความสุขใจที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วย วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ